ไฮ
เอ้ย
อะไรอ่ะแกอะไรอ่ะ
แกฉันกำลังศึกษา น้องๆวงใหม่ที่เราจับตามอง
เอ้ ย
ฉันยังจำชื่อไม่ได้เลยเนี่ย
จำชื่อได้หมดหรือยังแก
จำไม่ค่อยได้เลยจุนซอซังฮยอนอะไรเงี้ย
เอ้ย มาแล้วกับการแบบ comeback เต็มตัวไม่ใช่เดบิวต์เต็มตัวเนาะ
comeback แล้วนะ
เดบิวต์แล้วค่ะ Freak Alarm
เออ ตกเราได้ไหมเนี่ย ไม่รู้ละ
อาจจะต้องดูนิดนึงนะ Alpha Drive One
เปิดเป็นแบบ เป็นช่วงเปิดใจเนาะ
เปิดใจ
เออ
เปิดมาสักพักแล้วแหละเพราะว่า
ประมาณหนึ่งประมาณหนึ่ง
ชอบน้องซังฮวอน
ฉันไม่ได้พูดแต่
ตามเลย ตามแล้วตามต่อ
คือ Alpha Day One เนี่ยเราจะมาเพลง MV ใหม่เพลงใหม่ เพลงอะไรจ๊ะ
เพลง title ของชีก็คือ Freak Alarm
เออ
แล้วก็ต่อด้วยแบบ Comeback Show เออเป็นแบบเอ้ย
M2
Comeback ว่ะ Debut Show
สี่เพลง
ที่ Mnet เนาะ
เออ รัวๆสี่เพลงรัวๆ
จ้า
แค่นี้
แค่นี้เลย
แค่นี้ก่อน
แค่นี้ก่อน
เนาะเปิดใจเล็กๆนะ
เออ
ถ้าทำดีทำให้ไวแล้วครับพูดไปเรื่อย
เอออยู่อย่างนั้น
ถ้าเดี๋ยวถ้ามีคน request อีกเดี๋ยวมา react อีกมันมีอะไรให้ react อีกเยอะ
เออ
เนาะ
ใช่
อ่ะเราจะเปิดใจประมาณนี้ก่อนเราจะไปที่ MV ก่อนนะ พอไหม
ค่ะ ว้าย อุ้ยหล่อมากอุ้ยใส่เสื้อตัวเล็กมากลูก
วาย ลืมชื่อหมดเลยพอดู แก
อุ้ย อุ้ย
เฮ้ย
อุ้ย อุ้ยดีว้าย
โอ้ยดีอ่ะ
อุ้ยน้องสังวรดีมาก
แก อุ้ย
เอ้ยน่ารักอุ้ยน้องซินหลงน้องซินหลง
อุ้ยหล่อมาก นี่นี่นี่เอ้ยน่ารัก
เว้ย อาโนยังไง
ยังไงเนี่ย
ยังไงจุนซอปะ
เออชุดอันสุดท้ายอ่ะ
จุนซอ
อุ้ยชุดน่ารักอ่ะ อุ้ย
เอ้ย ซังยอนซังยอนจำได้อะ
เออเออ ทุกคนมาบอกเราได้นะมันจีทำผิดทำถูก
เอ้ยชุดน้องเลโอเมื่อกี้น่ารักอ่ะที่เป็นหมวกกระต่ายอ่ะ
เออ
เอ้ย
อุ้ยฉันชอบอ่ะ
ส่งวิงด้วยอะเมื่อกี้
เออ
อุ้ยรองเท้าใหญ่น่ารักอ่ะ
เฮ้
อุ้ยใส่เสื้อแขนกุดไรเวอร์แก
ย จริง คนนี้มีเอกลักษณ์มาก
น้องเลโอ
อุ้ยเนี่ย
อุ้ย
เนี่ยชื่ออะไรนะ เดีย
ซังฮยอนปะ
ตังฮยอน เนี่ยคนนี้ก็ดี เอาละ คนนี้
อุ้ยขาวดำดีมาก
ดูอินเตอร์เนาะ
ดูอินเตอร์ น้องน้องคนจีนชื่ออะไรนะ
เออ
จำชื่อน้องคนนี้ไม่ได้อ่ะ
เดี๋ยวก็จำได้ใจเย็น เขาไม่ได้สอบเราได้คะแนนไม่เป็นไร อุ้ยใช่พี่เหรอ
เนี่ยน้องซินหลงเสียงเท่อะ
เออเออเออ แกฉันว่าน้องซินหลงเนี่ย อุ้ยขึ้นแน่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 
อันนี้
อุ้ย
อุ้ย
อุ้ยเนี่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 ย
อุ้ยท่าดีอุ้ย น้องเต้นเก่งอ่ะ
พ่อจะแอบฟังไหมว่าฉันกินผู้ชาย
เฮ้ย เขารู้กันถึงไหนแล้วมั้ง
โอ้
<laughs>
No one can deny this drive 날 똑바로 지켜봐
แก
feel EXO อ่ะ ดีนะ หมายถึงว่าเป็น feel ยุคนั้นอ่ะเนาะ
อุ้ย มุมข้างหล่อมาก
เออ อุ้ยสดใหม่มากครับ เออฉากกลางเลยเออ
อู้ โอ้
เออ อุ๊ยเดียวเออ
น้องซูซอ
ซุนซอนหลายรอบแล้วนะ
อุ้ยท่าดีเนาะ
เนี่ยซินหลงเนี่ย
ท่าเตะขาม้วนเมื่อกี้
เออ
เออ
ต่อเลยไหม
เลิศ
ต่อเลยไหม
ดูเลย
ดูเลย แกฉัน
เดบิวต์โชว์
ว่าดีนะ เออเออยังไงไง เออ
อันนี้น้องอากรอู
อืม
ฟริกลามอุ้ยฉันร้องเป็นแล้วแก กา
ฉันเต้นได้ละแกเอา
อ๋อไม่ใช่คนนี้ดีกอนอู เอ้
เนี่ยเนี่ยตัวอ่อนตัวอ่อน
ย
เฮ้ยอย่ายิ้ม พี่เขิน เนี่ย แกจุดโฟกัสเยอะ
เขาเป็นพี่คนโตไงจุนซอเซ็กซี่อ่ะ
หรอ
เออ น้องซังฮยอนหน้าคุ้นมากเนาะหน้าแบบเคยเห็น
โฆษณาเหรอ
บ่อยๆอะไรอย่างเงี้ย หน้าสไตล์แบบ เอ้ย หุย เอ้ย แอบว้าวแอบมีอะไร
มี ตกใจ
อุ้ยอาโนหล่อมาก
อุ้ยเดินเดินเดินเฮ้ย มันคืองานอะไรเหรอ
เป็นเดบิวต์โชว์
ทำไม ว้าวจัง เออ
เอ้ย แพ้มากแพ้คนแบบ สไตล์เนี้ย
เออ อุ้ยตัวอ่อนมาก
จริง
เต้นมีเอกลักษณ์อะ
อาโนเต้นเก่งเนาะ
จริง
แบบลายเต้นแบบ
แบบ มีเอกลักษณ์
เนาะ เนี่ยน่ารักอ่ะ
เอ้ ย เจ้าเด็กเหรอ เออเอ้ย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 
น่ารัก
ทุกคนก็มาเดากันละกันว่าเราจะปักใคร
<laughs> ปากสังวรก่อนค่ะหนึ่ง
อ้าวเลยเหรอ
ค่อยค่อยเพิ่มทีละคนไง
เหรอ
เออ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 
เฮ้ยคนนี้แต่งตาเราแบบมาว่ะ
หน้าเขาเป็นแบบ หน้าหวานเนาะ
โอ้ย เอาจริงนะฉันก็แพ้เอลอาโนอยู่
<laughs> ฉันแพ้
เฮ้ย
ฉันแพ้เสียงน้องซิงหลง
อืม อืม อืม
อืม นี่นี่เอ๊ะเนี่ย
น่ะ น่ะ โอ้
ท่อนนี้ต้องให้เขาเลยนะ
ยจริง น่ารักจัง โอ้ เฮ้ยตอนนี้พอนะ เฮ้ย
โอ้ย อ๋อ
เอ้ยน่ารักอะแต่แก
เนี่ย
อุ้ย
โอ้ แกยังไง
เหมือนจะเข้ามาว่ะ เข้ามาในเนี้ย ฉันยังไม่เลือก
โอ้
มีไฟโอ
ว้า ย
้
หล่ออ่ะ
เฮ้ยอุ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 ้ยั
เอ้ยน่าร ก เอ้
เฮ้ยอะ
ยอู้หน้าตาสไตล์พระเอกเนาะกอนอู
ว้าย
น้ำจุนบอเอ้ย เอ้ย เอ้ย นาวีเอ้ย เนี่ยคนเนี้ย
เฮ้ย
ปากแบบ ว้า
เฮ้ยนี่ก็น่ารักเอ้ย
อะไรอ่ะ เอ้
อุ้ย
ย
เอาตรงนะ ฉันเห็นตัวเองในกล้องแล้วอุบาท
แก
อายอ่ะ
อายเด็กปะ
ดีนะไม่มีลูก ถ้าลูกมาเห็นคือแบบโอ๊ยอายอาย
digital footprint นะ
ไม่เป็นไร ทำไปแล้ว ทำไปแล้วนะ อันนี้เป็นเพลงCinnamon Shake
Cinnamon Shake
Cinnamon นะเป็นเนี่ยที่เป็นชาที่ฉันไปกินกับแกอะที่เกาหลี
Cinnamon
นี่คนนี้นี่เนี่ยเออคนนี้ใครคือตาแป๋วมากน้องคนนั้นเนาะ
เอ้ ย น้อง
ฉันว่าผมทรงนี้น่ารักมากเลยอะ
น้อง center คนจีน
ฉันว่าผมกับโอ้ยฉันพูดไม่รู้เรื่องแหละพอเสียง
อืม ฉันว่าน้องคนเนี้ยน่ารัก
จริงจริงยิ้มน่ารัก
สังยอนเนี่ยใช่
ว้าย
ยิ้มแล้วสดใสมาก อุ๊ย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 
อุ้ยอุ้ยโดนน้องที่ป่ะ
<laughs>
เพลงแบบดีนะ เอ้
เอ้
ย
ย
อุ้ยดีอยู่นะ
เออ
อุ้ยผมทรงนี้ใช่เลยอ่ะ
ทำใส่หมวกอย่างนี้เนาะ
เนาะ หล่อไปเลยอ่ะ
อุ๊ยใส่แว่น
หล่อกว่าเดิมอ่ะยังไงครับ
อุ้ยเต้าแว่นมานี่มาแว่นมานี่มา
โอ้
อุ้ยน่ารัก น้องซังยอนนี่สูง
ไม่แปลกใจเนาะ
อุ้ย กอนโฮกอนอู กอนอูดูสูงตัวสูงกว่าเพื่อนเลยเนาะเนาะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เออเออ
ตัวสูง ไปกอนโฮอะไรอีดอก
<laughs>
อุ้ย
เฮ้ย
อะไรขาวๆอย่าทำอย่างนี้นะลูก
อย่าทำอย่างนี้นะ เอ้ยอย่าทำอย่างนี้นะมันจะคลองใจพี่ได้เลยล่ะ ฉันคิดไกลดังสุดนะ
เสียงทุ้มเท่มาก
จริง อุ้ยแอบดีอ่ะชุดเนี้ยชุดเนี้ยเนาะ
อุ้ยเลโอ เออ
อุ้ยน่ารักจังเลย โอ๊ยเอาเซตตะกี้
<laughs> อุ้ย
อุ้ยโอ้ยตาเนี้ย ฉันแพ้สายตาแบบนี้นะ เปลี่ยนใจเปลี่ยนใจเอาเซตนี้
เซนนี้เอาเซนนี้ฉันเอาเซนนี้
เซตนี้ เซตนี้ดื้อๆว่ะเฮ้ยเปลี่ยนใจเปลี่ยนใจเปลี่ยนใจ
ไอเลิฟ <laughs> ชีอายุเท่าไหร่อ่ะ
ไม่ประ
อายุเท่าไหร่นะ
ไม่รู
บรร้ลุยัง
ไม่รู้ไม่กล้าว้าย ไม่แปลกใจเนาะที่เขาแข่งรายการกันมาแล้วแบบได้เป็นนักร้อง เสน่ห์ค่อนข้างเยอะเลยล่ะ เอาให้ฉันพูดคนเดียว
แกฉันตั้งใจดูอยู่
โอเคโอเคเดี๋ยวฉันจะเป็นพูดทุกคนช่องเรามันเป็นพูดเป็นเรื่อยนะเดี๋ยวแบบพี่ไม่ตั้งใจดูเลยดูอยู่ค่ะ เดี๋ยวไม่มีใครว่าเนาะ
เออ
พี่ร้อนตัวอะไรเอ่ย นี่ดูความน่ารักสดใสของน้องก่อนเย้ พี่เสื้อดำพูดไม่หยุดเลยค่ะ
<laughs> พี่เป็นไรคะ อุ้ย
เอ๊ะ ในทำอะไรกันทำอะไรกัน
อุ้ยอุ้ย อ้ายอ้าย
อุ้ย
อุ้ยน่ารักมาก
นี่ยังไง
เอ้ยเอ้ย ชน เอ้ยฉันขอคู่นี้
อุ้ยอุ้ย อุ้ยอย่า
จีนคู่อันนี้จีนคู่ เอ้ย
ฉันว่าน้องเนี่ย
น้องเลโอ
ลุคเนี้ยดีว่ะ
เนาะ
เนาะ
โอ้ย ซังยอนยิ้มสดใสมาก
ใหม่ๆจริง
หน้าแบบสดใสอ่ะแก
อ้าวอึ้ง คนไทยอึ้ง
ต่อเลยต่อเลย
ต่อเลยกำลังมา เป็นเพลงอะไร
Chains
โอ้โหมาลุคนี้มาลุคนี้
ไว้เป็นคอนเซปต์ คอนเซปต์เซ็กซี่แก
อุ้ยอุ้ยสดกรามข้างล่างโอ้ตายตาย
อุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ยมีผูกช่องผูกเชือก
อืม หนูอายุเท่าไหร่แล้วนะ
<laughs>
<laughs> พี่ได้พูดถูก
20อะไรอย่างงี้ป่ะ
อืม
แต่น่าจะมีคนต่ำกว่า20อยู่
จุนซอ2001
อุ้ยอุ้ยดี
เออเออ อุ้
อุ้
ย
ย
เพลงในรายการไง
เพลงในรายการ
โอ้ โห เนี่ยจุนซอจุนซอฉันเช็คแล้วตะกี้
โอ้ เหมือน ตำรวจมายิง ยิงใส่พี่เลยยิงพี่เลย
โอ้ย
อุ้ยอุ้ยดีมาก ว้าย
เฮ้ย โอ้ย
ว้าย
แกเอาจริงนะอาโนอ่ะฉันจะเป็นลม
อาโนเมื่อกี้คือ
อุ้ยอุ้ยชุดกางเกง
อุ้ย
กางเกง โอ้ตาย โอ้
อุ้ย
หนู
อุ้ยเปลี่ยนลุคแล้วน้องไม่สดใสแล้ว
เออไม่อ่อนโยนอ๋อ
โอ้ยไม่อ่อนโยน โอ้ยน้องไม่อ่อนโยนเลยอ่ะ
ข้างล่างอ่ะข้างล่างทำอะไรกัน
อุ้ยไม่ทันดูอะแก
มันบรืบบรืบอ่ะ อุ้ยอุ้ย หลาย character มากจะบ้า
อุ้ยทำถึงมากเนี่ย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 อ้าย
เนี่ยอ้า ยจุนซอ เปิดดูชื่อตะกี้
อุ้ยอุ้ย อย่าลูกอย่าลูก
วาย
เอาสิฉันไม่เคยดูในรายการฉันเพิ่งดูครั้งนี้ครั้งแรก
เหรอ
แต่ฉันเคยเห็นท่อนน้องอาโน่
ใช่ใช่ตอนนั้นเราเห็นบ่อย
น้องอาโน่เขาตัดมาเนาะ
ไม่แต่ดูตะแกรงยังตกใจ
เออ
ไม่แต่อุ้ยน้องอ่ะ น้องไม่อ่อนโยนเลยอ่ะ
ว้าย โอ้ย โอ้ย คุณแม่ จะ crazy
พี่ว่าคอนเซปต์นี้ดี
เนี่ย เนี่ยเนี่ย
เฮ้ย
อืม ชุดส่งหน้าหน้าส่งผมผมส่งคนอะไรมาก
เออ จริงจริง อยากใส่นะฉันอยากใส่นะชุดอย่างเงี้ย I love
ใส่สืบเนาะ
ว้าย
วาย
เว้ยเธอทำเป็นยิ้มทำเป็นยิ้ม
อีกแล้ว อีกแล้ว
ทำเป็นยิ้มตอนเต้นไม่อ่อนโยนเลย
อุ้ยคู่เทนี่เอง
เอ้ยน่ารักจัง
อุ้ยหล่อมากว้าย
น่ารักจัง ว้า ย
ขอคู่นี้ด้วย
อุ้ย
อุ้ยอุ้ย
แกฉันว่าได้
อุ้ย อุ้ย
แกฉันเขินมันเป็นทั่วฉัน
อุ้ยอุ้ยแอบจิ้น แอบจิ้น
เดี๋ยว
แก
มาทุกคนจบแล้วนะแต่ขอเปิดดูตะกี้อันนี้คิมจุนซอ กับซัง
สังฮยอนไงน้องน้องสดใสสังฮยอน
ฉันว่า
น้องสังฮยอน
ฉันตก ซังฮยอนกับจุนซอเนี่ยตะเกียค่อนข้างเร่าร้อน
เขาใส่ชุดเหมือนกันด้วยเนาะ เฮ้ย
อาโนอ่ะอาโนอ่ะ
แก อายุเท่าไหร่2000ไว้19อยู่เลย
เอา
สังฮยอน
คือครั้งสุดท้ายอยู่ไงก็ไม่กล้าพูดไงไม่รู้อายุ
เฮ้ย
อ่ะอีกไม่นานคอนเซปต์นี้น่าจะปล่อยละ เอ้ยแต่ต้องรอทุกคนโตหรือเปล่าว่ากัน
เลิศ อาจจะต้องโตขึ้นอีกนิดนึง
นี่ยังไม่โตเต้นแล้ว
โตแล้ว
เต้นแล้ว
ไม่เป็นไร
เออทุกคนคือค่อนข้างแบบ
อะไรเซ็กซี่ชอบเลย
<sighs> ดีเลยดีเลย
ไปเพลงใหม่เลย
จบแล้ว
เอาหมดแล้วเหรอ
<laughs> อ๋ออันสุดท้าย
ไม่มีอีกเพลงหนึ่ง
อ่ะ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 ตอนนี้เดินนะเพลงสุดท้ายแล้วนะ
เพลงนี้เคย React MV แล้วไปดูกันได้
อืม
Formula อุ๊ย อุ๊ยเป็นชุดแบบสบายๆแก
เออ เนี่ย
อุ้ย
เฮ้ย เออ
อุ๊ยอันนี้ทำไมไปผมไม่ดำแล้วอ่ะ
อืมเอา
ล้างออก
ก็สเต็ปเดียวกัน
ไม่ก็เมื่อกี้ไปผมน้องยังสีเข้มๆอยู่เลยซังวอนอ่ะ
ก็แสดงนี้ก่อนปะแล้วค่อยแบบแต่งเนาะ
เออ จริง
เออเออเออ
มาเว้ย เสียงน้องเป็นเสียงเล็กๆเนาะ
อืม ว้าว ไอ้
เนี่ย
เอ้ยเนี่ยมันต่อกันเลยเห็นไหม
<laughs>
<laughs> ต่อกันเลย เฮ้ยเสียงน้องอ่ะ
We got the formula
เอ้ย
เนี่ย น่ารักเนาะ
เดี๋ยวนะนี่ขนาดดูแค่ไม่กี่คลิปนะ กูยังเป็นบ้าขนาดนี้แต่กันแต่กัน
<laughs>
เฮ้ย
โอ้ย
ตะเกียตึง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 อ่ะ
เออชอบเนาะ
โอ้ ไอเสื้อเทาว่าเอา
เอา
เล่นเล่นเขินไปเลย นั่นเฮ้ย Formula ตะเกียเสียงเพราะ
Formula พอเลยเหรอ <laughs>
<laughs> มันไปได้เลยอ่ะ
แกชุดไม่เซ็กซี่แต่ทำไมน้องดูเซ็กซี่อ่ะ
ตาน้องไง
น้องจุนซออ่ะ
ตาน้องแบบ ค่อนข้างนะ เดี๋ยวรอโตก่อนค่อยพูด
โตแล้วแก่สุด
อ๋อ ค่อนข้างมี charisma นั่น มีแบบเซกเพียวอ่ะ
อุ้ย
เพลงเนี้ยดูเป็นเหมาะกับรายการนะหมายถึงว่าแบบ เขาเรียกอะไรอะเหมือนเพลงรายการอ่ะ
แข่งเหรอ
เออแบบแข่งอ่ะแล้วทุกคนต้องเต้นไม่รู้ ใครบอกพี่เขาว่าเหมาะพี่บอกเอง
เออ
เออ
เนี่ยเสียงเท่มากชอบมาก
Formula
อื
อุ้ย
ม
เลิศเลิศเลิศ10 10 10
มันมีตังค์ซื้อบ้ามา มันหลายวงอ่ะ อืม
อาจจะ
เดี๋ยว
ตามห่างๆก่อนขอตามห่างๆก่อน
ขอชั่งใจเลยนะ ตะกี้พี่กีดังกว่าปกตินะ คือค่อนข้างดีเลยล่ะเนาะ
ดี
อันเนี้ยคือยังออก MV มาเขาเรียกอะไรเพลงเดียวนับเป็นเพลงเดียวได้ไหม
ไม่อันนี้เป็นหนึ่งอัลบั้มแล้วเป็นมินิอัลบั้ม
เออหนึ่งอัลบั้มแล้ว แต่เราเห็นเออก็ค่อนข้างดีอ่ะ
ดี เอาใจช่วยน้องถ้ามีอะไรแล้วก็เราจะมา react อีกเนาะถ้ามีเพลงใหม่
เออถ้าชอบมาคอมเมนต์หน่อยนะ
ๆมี MV มีอะไร
เออเราจะได้มารีแบบให้ดูเผื่อจะได้แบบ
เออ
ปึ้ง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 กว่านี้ถ้ามีคน
เออ
ชอบดูนะ
ว่าแฟนคลับน้องเยอะไหมอะไรยังไง ในส่วนนี้เนาะ
อืม
โอเควันนี้ไปก่อนแหละ เจอกันใหม่นะ บ๊ายบาย เออ